สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car อันนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่งแล้ว มันเป็นเวลาที่มันไม่ใช่เป็นเวลาที่จะต้องตื่นนะครับ แต่วันนี้ต้องตื่นแล้ว เพราะว่าเรามีนัดไปเที่ยวป่าครั้งแรกนะครับ ก็เตรียมตัวไม่ถูกเลยเพราะว่าครั้งแรกที่เพิ่งจะไป อ้าว มาแล้วครับ
เนี่ยครับนะ
ไอคนที่ชวนไป
อย่าไปบอกเมียผมนะ
อ๋อ อ๋อ ไม่ได้บอกเมีย
ว่าพาเมียไปค้างคืน
อ๋อ อ๋อ นี่ไปไม่ได้บอกครั้งคืนเหรอ
ไม่บอกไม่บอกว่าไม่เอาเสื้อผ้ามาเลย
อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค โอเคครับ ไม่บอก ไม่บอก ไป เราจะมีความสุขประมาณ สามสี่ วันน่ะ เพราะว่าไม่ได้อยู่กับเมีย
กลับมาก็มีความทุกข์ต่อ
เมียจ๋า
พี่ฟ้าเอ้ยแสนสุดโสภา พี่ฟ้า
โอ้ยทำปากเบะ
เชิญด้วยเชิญ
ไม่เป็นห่วงผัวบ้างเหรอ ผัวเดินทางเข้าป่านะ
กลับมานี่บอกเลยว่าไม่เอาอีกแล้วคาริเบียนอะไร
อืมให้ไปเรียนรู้กับชีวิตที่ไม่มีเมียเว้ย ทิ้งเมียไว้บ้านไว้ใจได้วะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอเค
พม่ามาเจ็ดแปดคนน่ะ
ไปไป โอ้โห สบาย กลับมานี่หวงเหวงเลย ไปเดี๋ยวพี่เดินทางเลย
君の虜になってしまえばき。
โอเค ไปครับผม เดินทางต่อ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นคะ
เบรกไหมครับทุกคนครับ
เบรกไหมครับ ลงเขาเร็วไปหน่อย
รีบ อย่างนั้นเขาเรียกว่าลน
โดยคุณ Chuchat นั่นเอง
โดย โดยคุณ Chuchat เคซี่คาคนเงี้ยนรถ
เกซี่คาผู้ชำนาญเรื่องรถทิพหายทุกอย่าง
ตอนนี้เราจะถึงสังขบุรีแล้ว อีกสิบกว่าโล แต่เมื่อกี้จอดพักรถไปปั๊มแล้วเบรกมันไหม้ มันลงเขาเร็วไปหน่อย เขาสุดท้ายมั้ง
วิธี วิธีแก้ไขทำยังไงถ้าไม่อยากให้เบรกไหม้คะ
ไม่ อย่าเบรกบ่อยไง
ไม่ต้องเบรกไง
แต่
ไม่ต้องเบรกโอ้ก็ลงเร็วอะดิ
ใช้เกียร์ ใช้เกียร์ต่ำๆแล้วลงช้าๆ อย่าเบรกบ่อยแต่เมื่อกี้พอดีรีบ
อ๋อ แล้วแล้วแล้วเมื่อกี้พี่พี่ลงเกียร์อะไรคะพี่
ลงเกียร์สามครับ
อ่า
รีบไปหน่อย
รีบไปหน่อยกลัวไม่ได้ลง
ผมไม่ลงยางมันใหญ่ด้วยล้อมสามสามมันก็เลย
น่ะน่ะทฤษฎีมาอีกแล้ว
อ่าทฤษฎีนะ
มันแรงเฉื่อยเยอะไง
เดี๋ยวนี้ทำถุยเขาใหญ่เลยอะ
เออ หลังจากที่ขับรถมาตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับ ตอนนี้ก็ตีห้ากว่าละ ยังไม่ถึงที่หมายที่เราจะเข้าป่า แต่เราแวะมาใส่บาตรก่อน
แถวเนี้ยเขาใส่ชุด
เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูตอนที่เขาใส่บาตรกันอีกหน่อยนึงนะ
มาเที่ยวสะพานมอญตอนพักผ่อนวันวาน ถิ่นอ้อยหวานเมืองกาญบุรี
โอเคครับ ตอนนี้ปิดวีล็อกแล้ว
ได้ข่าว
กำลังจะเข้าลุยสถานการณ์จริงแล้ว
พร้อมยังชาติพร้อมที่จะลุยบูยัง
ต้องพร้อมแล้วครับต้องพร้อมแล้ว มาถึงขั้นนี้ต้องพร้อมแล้ว
ไม่กลับบ้านนะไม่ร้องนะ
ไม่ร้อง ไม่ร้อง ไปต่อ เดี๋ยวไปดูข้างในต่อว่าเป็นไงมั่ง ครั้งแรกไม่เคยเหมือนกัน นี่ยังไง มาด้วยใจ
Chuchat เข้าป่า
เออ อุตส่าห์หนีเมียมาแล้วนะ เยี่ยวอย่าแตกเลย
ตอนนี้คือเขาบินอยู่
เยี่ยวอย่าแตกแล้ว
ชาติ พี่ชาติเป็นไงบ้างพี่ชาติยังอยู่ดีนะ
เออ ยังอยู่ดีเยี่ยวกับแตก
ไม่มีอะไรเลยนะนี่ไม่มีอะไรเลยนะ
เออไม่ไม่มีอะไรอ่ะนี่ไม่มีอะไรเหรอ
นี่มันฝุ่นอย่างเดียวเลยนะ
มีแต่ฝุ่นไง ตอนนี้เราเข้ามาถึงที่หมายแล้ว ที่เรา วางเป้าหมายไว้ตรงนี้ใช่ไหม
ยังพี่
ยังอีกเหรอตอนนี้มันไม่ใช่ฝั่งไทยแล้วไหมเหรอ
ไทยนี่ไม่ใช่เหรอไทยพี่
เหรอแต่คนที่ไม่พูดไทยเลยนะ
ไม่พูดไทยเลยเขาเป็น
พวกชาวบ้านอะ เมื่อกี้ขับผ่านมาเพ่เพ่บาบาหน่ะบาบาหน่ะฝูเตเลย ก็เลยเออ
อันนี้อันนี้ก็เป็นโรงเรียน
คนไทยเหรอวะเขาต้องมีความอดทนกันมากเลยนะ
อืม
ขนาดเราเข้ามาแค่เนี่ยเรายังรู้สึกว่าเออมัน ใช่ไหม
ไปตรงไปตรง
โหโอเคก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูเรื่อยๆก่อนจะได้กลับ หลายวันอยู่
ฮะ
ภารกิจเรา
อะไรหลายวันพี่
อ๋อนี่ไปไม่ได้บอกค้างคืนเหรอ
ไม่บอกไม่บอกแล้วไม่เอาเสื้อผ้ามาเลย
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคไม่เขาว่าอยู่หลายวันภารกิจเขาว่าอยู่หลายวัน
เดี๋ยวเราก็กลับแล้วนี่ห้าหกโมงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่โอเค
อ้าวเฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
บันไดติด
หน้าดำมากเลย Chuchat Crazy Car
นอกดำเลยครับเมื่อกี้ลงไปดูงานเกือบได้ออกเกือบได้ออกแรงแล้วเพราะว่าบันได ทีมงานที่มาด้วยกันติดร่องถนน
เปิดเลยใช่ไหม
เปิดเลยครับใช่พังเลยก็เดี๋ยวไปก่อนถ้าเกิดข้างหน้ามันไม่ได้จริงเดี๋ยวเราต้องถอนให้เขาเพื่อจะให้เดินทางต่อกันได้นะเข้าป่าครั้งแรกก็เล่นเล่นเลยนะครับ
ติดอยู่นู่นนะ
โอเค
หน้าโคตรดำ
โอเคดำเนี่ยครับเห็นไหมเห็นไหม
เออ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 อย่างนั้นแหละพูดอย่างนั้นแหละ
เห็นไหมเห็นไหม เออเออเนี่ยเข้าป่าครั้งแรกกูเลยเนี่ยเห็นไหมได้ถอดได้รื้ออะไรเดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าในป่ามันทรหดขนาดไหน
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นหน้าแล้วเห็นหน้าแล้วพี่ชาติ
เออเห็นไหมฮะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ เออไอคนขับกูเยอะจังเลย
โอ๊ย
เบาเบาเบา
ว้า
เบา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 
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยเบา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 
โอ๊ย
โอ้ย
อ่ะพี่ชาติทำอะไรอ่ะ มีงานทำเราอ่ะ
มีงานทำครับเข้าป่าต้องมานั่งซ่อมรถเลยครับผม
ทำอะไรพี่ไหนมันเป็นอะไรเล่าให้ฟังดิเนี่ยยังไม่รู้เลย
เอ่อรถมันเตี้ยครับแล้วเวลาเข้ามากันไอ้บันไดมันติดเราก็เลยถอดบันไดออกจะได้วิ่งได้สะดวกสะดวก
เนี่ยทอดกันกลางป่าเลย
ยังไงครับ อืม
Chuchat มีงานทำแล้ว Chuchat
อือหืออือหืออือหือ
โอ้โห <laughs> ที่ดิน ที่ดิน
เราตาบอดไปแล้วมั้ง
เออ
อุ้ยถ้ารู้ลำบากอย่างนี้กูไม่มาเนี่ย
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
เป็นไงเข้าป่าครั้งแรก
ไม่นะ โอ้
ได้งานทำเลย
ยิ้มซ่อมรถในป่าดีนะเออสบายนอนได้เลย
นอนก่อนก็ได้เห็นหมามันนอนใต้ท้องมันนอนสบายใจ
โอ้โห เอากูเข้าป่าครั้งแรกก็เล่นกูซะเลย
โหพี่ชาติก็ปนกันเลย
อืม
ทำไมเปลี่ยนอย่างเงี้ย
เปลี่ยน โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 
เขย่าก่อน คลิปเหรอ
อืมหักละ
โอเค
ใส่เขาไปใหม่ถ่ายไม่ทัน
เอาอีกเหรอ
ตอนนี้ผิวสีแทน
แล้วดูเนี่ยเสื้อสปอนเซอร์ดูเนี่ย
ผิวสีแทนเสื้อเขาลุยดี ป่าคือชีวิตอ่านที่อ่านที่
ตอนนี้ก็อยู่ในภารกิจการกางเต็นท์
เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยพี่
เยี่ยรวยก็รวยนะเว้ย
นี่มันเสร็จไปนานแล้วนะ
แต่ตังก็ไม่ยอมซื้อเต็นท์ใหม่อีกที
ดูดิไส้ในไหลหมดแล้วเมียจะรู้ไหมว่าผัวต้องมาลำบากขนาดเนี้ย
เชิญเชิญ
ชีวิตน่าสงสาร
นี่ก็คงจะเต็นท์นี้ใช้ได้ครั้งสุดท้ายแล้วแหละ
จริงๆแล้วพี่อ่ะเป็นคนเที่ยวอุทยานบ่อยนะแต่ไม่เคยมาเข้าป่าจริงๆแบบ <laughs> เออ ไม่เคยมาเข้าป่าจริงๆแบบเนี้ยแบบอยู่ในป่าจริงๆตอนนี้เต็นท์สำเร็จแล้ว
จริงเหรอ กว่าจะเสร็จสามชั่วโมงอะ
เอ้าก็ดูเต็นท์นอนคนเดียวนี่เต็นท์หรืออะไรเนี่ย
ไว้
เฮ้ยโอเคครับพอจะกางเต็นท์เสร็จก็สามโมงกว่าสี่โมงคืนนี้น่าจะหนาวอยู่กลางคืนอ่ะมันจะได้ยินเสียงเนี้ย
ยุงกัดนะสิ
ว้า
ยุงกัด
ฮะตบยุงอ่ะ
ยุงกัด
ตั้งแต่เข้ามาเนี่ยซ่อมรถแม่งทุกวันเลย
วันนี้เกิดปัญหาอะไรพี่
น็อตตั้งเนี่ย
ไหนอ่ะชี้สิ
เห็นไหมเนี่ยเนี่ยจริงๆมันต้องตั้งได้มันหายไปแล้วเนี่ย
แอร์ก็ไม่เย็นนะดิ
ไม่เย็นเพราะว่าร้องเป็นเจ๊กเลย
<laughs>
ตัวเนี้ยตอนนี้ปัญหามันคือมันไม่มีน็อตตั้งใช่ไหมเดี๋ยวเราก็คลายแล้วก็เอาอะไรงัดให้มันลงมาแล้วขึงล็อกเลย
อืม อ๋อไหนน็อตไหนน็อตอ่ะเอาน็อตที่ไหนอ่ะ
มันไม่มีไง
มาแล้ว
เห็นไหม โห โอเคสรุปว่าสำเร็จแล้วครับ
เป็นไงเงียบแล้ว
เงียบแล้วอันนี้ย้ำหน่อยให้แน่นก่อน
ไดไม่ชาร์จสตาร์ทพังตลอดเลยนะ
อืม เพื่อจะให้ออกจากป่าได้ก่อนนะเดี๋ยวออกจากป่าไปแก้ไข
<laughs> แต่ทริปนี้ยังไม่ค่อยโหดทางไม่ค่อยโหด
ใช่ใช่ทีมนี้เหมือนมาสนุกสนุกวันนี้ก็วันที่สองอะที่เราอยู่ข้างใน
อืมดูกันต่อ
อืม
ดูว่าพี่ชาติจะซ่อมอะไรอีก
ไอ้หวังตายแน่ ตายแน่
ต่อไปขอเมียซื้อรถแล้ว
อยากไหม
ใจมันรักอะมันทำไงได้
นี่อันนี้ก็คือโอเคใช่ไหมพี่
โอเคครับ
ผมจะได้ส่งรถลูกค้า
ส่งรถได้เลยครับ
ลูกค้าเขารออยู่
ได้เลยครับ
เออ
ช่วงนี้ไม่เก็บตังค์เก็บเป็นเหล้านะ
<laughs> มาแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่
โอเคเจอกันใหม่ครับผมนี่สองวันติดเลย
มันมันรั่วลงไหน
อ๋อไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้แตกเนี่ย
แตกใช่ปะ
อืม
ไหน
แตกไหน แตกเนี่ย
เนี่ย
น้ำมันไหลอ่ะ
ต้องบีบอย่างเดียว
บีบบีบนี่เลย
ต้องเอาครีมล็อกบีบให้ออกจากป่าได้ก่อน
เออเดี๋ยวไปเอาคลิปล็อกเที่ยงก่อน
นะมันยังไงนะครับช่าง
เบรกแตกอีกแล้ว
เบรกแตกแม่งในป่าเอ้งานนี้พี่นี่โคตรพระเอกเนี่ยพี่อยู่อะไรบนหูนี่นะเนี่ย
ตั้งแต่
พี่เข้ามาทำอะไรวะเนี่ย
ถ้าไม่มานี่ไม่เป็นไรเลย
ไม่มาไม่เป็นไรพี่ไม่มาไม่มีรถคันไหนก็พังเลยนะ
เออไม่มาไม่เป็นไรเลยเข้าออกกันสบาย
เขาจะเขาจะว่าเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งไหม
เออ มางานเดียวรถพังไปหลายคันแล้ว
<laughs> ก็ขาออกก็สามขาก่อนนะพี่นะ
ได้
ไปสามขาก่อนเป็นไงอะพี่เข้ามาซ่อมรถโดยเฉพาะเลยเนี่ย
ใช่ใช่
อันนี้แตกจริงนะไม่ได้ใครเอาเข็มไปทิ่มให้มันแตกแล้วมาถ่ายคลิปนะ
เออ
นี่แหละจะได้เข็ดกลับไปเมียบอกเอ้ยเอาป้ายแดงไปรอดจะได้ไม่พังอย่างคนอื่นเขา ดีป่ะ
เหมือนเดิมป้ายแดงก็พังทางอย่างเงี้ยรถอะไรก็พัง
อ่ะได้ครีมล็อกแล้วครับพี่น้อง เอ้ยมองไม่เห็นเว้ยอยากเห็นหน้าช่างเว้ยนี่ครับกำลังทำอยู่นี้ หยดกระจุยเลยเห็นไหมครับทุกคนครับ ช่างใหญ่ ไม่ต้องพี่อ้าวโอเคไหนไหนไหนพี่ทำยังไง
เฮ้ยต้องยกต้องต้องเอาขึ้นไปปู
ไหนไหนทำยังไง
นี่เดี๋ยวมีหนีบไปก่อนพี่
อ๋อนี่นี่
ต้องเอาขึ้นไปหนีบ แล้วการมันคลาย
วิธีแก้กันตาย
ใช่การมัน
ดีมีคีมล็อก
การมันหนีบ ฮะ
ฮาว่ะ ยูทูบเบอร์ บอกแล้วอย่าตั้งชื่อนี้เคซี่คา
ทำไม ทำไม
เละทุกงาน
อย่างงานนี้สามคันแล้วนะ
เป็นไงครับ
ภารกิจนี้ถือว่าสุดยอด
ไหนเล่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงครับ
เบรกแตกแล้วต้องนานก็ไม่แตกมาแตกตอนที่จะออกเนินกระบวน โอเคแค่จะมันหายพอหน้าไปแล้ว
เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวมาติดตามดูว่าอะไรจะพังอีก
น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะมันน่าจะได้กลับบ้านแล้วมันสี่โมงกว่า
ไม่ได้กะว่าจะพังเลยแม่งพังนะพังเองจริง
มัน นี่มันห้าโมงแล้วนะ
เออ เอาอีกแล้วช่าง
เป็นไรพี่
อันนี้ไม่ได้แกะไม่ได้เตรียมเลยแฮนแฮน
หกเหลี่ยมตัวนี้แฮน
พี่เขาซิ่งแล้วแฮนมันพับ
แฮนผมมันครูด
แหมมีเครื่องมือมีช่างเข้ามาในป่าโดนอีกแล้วครับจุกูล Chuchat กองช่าง
เอาทรงไหนพี่เอาทรงไหนเลือกทรงกันเลย
สี่ครั้งแรกข้างในเนี่ยมาตั้งแต่แรกเลย
อ่า เอาทรงไหน
เอาเอาเอาตรงนี้อ่าประมาณนี้
เอาอะไรอย่างนี้นะ
นี่ครับ
บอกว่าทำทางแล้ว
โอ้รู้สึกว่าจะแน่นไปแล้วด้วยนะ
มัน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 เลื่อนด้านข้างใช่ไหมหรือว่าไง
แน่นแล้ว
อืมมันรูดแล้ว
อ๋อเมื่อกี้
ถ้าแน่นงั้นเราต้องเราต้องแกะมาก่อนแล้วเราหาอะไรอัดเข้าไป เป็นทองแดงพวกนี้ก็ได้รัดเข้าไปรอบนึงก่อน
เผื่อ
แล้วก็หนีบเลย
ไอเนี่ย
อืม
น่าจะแน่นแล้วทีนี้
ทำไมอ่ะ
เอาสายไฟหนุนไหมพี่
รูดไปแล้วพี่เอาสายไฟล็อกในแล้วก็อัดเข้าไป
มันมันมันรูด
โอ้โหนี่พี่ยกล้อได้ยันข้างนอก
แน่นแล้วทีนี้แน่นตึ๊บ
แน่นครับแน่นเอาสองฝั่งเลยให้พี่เขา safety ไป
ใส่ไปทั้งอันเลยทั้งสายเลย
อ่ารัดสายยาง
ใช่ครับตัดแล้วหนุนไปทั้งสายเลยพี่
ทำรัดบีบไว้
เพราะว่าตัวแฮนด์มันมันเล็กไปพอประกับมันมันสุดมันก็
รูดรูดกระป๋อกอะ
ทำอะไรไม่ได้แล้ว
นี่ก็คือ
เรียบร้อยลูกพี่
โอ้ โอ้โห
เป็นไงพี่
สุดยอดเลยครับเหมือนได้รถใหม่
ครับผมเหมือนได้รถใหม่
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
คิดถึงสามพันจ๋าแล้ว
โชคดีครับพี่
ตรงนี้ครับ
ครับผม
ไปกลับบ้าน
Okay, let's go.
นี่แหละครับเขาเรียกว่าสังคม
มัน
offroad ครับ
อืมความมัน โอ้ยเป็นไงครับ
สังคม offroad
ได้อยู่
ไม่จบไม่จบทริปสักที ไปเดี๋ยวดูว่าเราต้องซ่อมใครอีกแต่เราคงไม่ต้องซ่อมรถเราเองนะ
ไม่ครับไม่ไม่
ไป
โอเคครับ
ตอนนี้เข้ามาสู่อเมซอนแล้ว
ที่บ้าน ที่บ้านวุ่นวายมากเลยเมียพี่เจี๊ยบนี่โอ้โหร้องร้องไห้พี่เจี๊ยบร้องไห้เลยแม่งโพสเฟซบุ๊กตามหาเดี๋ยวน้องๆไปดูไปดู
ร้องไห้ ไปดูได้เลยเดี๋ยวแคปไว้ให้ดู
ไปดู
เออแคปไว้ด้วยเดี๋ยว
โพสเฟซบุ๊กตามหาผัว
เออ
ผัวหาย
ออกมาแล้วออกมาแล้วปลอดภัยทุกคน
เขา บอกแล้วว่าสามวันสามวันโอเคก็ครบกำหนดนี่สามวัน
ใช่ ใช่
โอเคครับ
แต่พี่ชาติเข้าไปเหนื่อยสุดซ่อมรถชิบหายหมดเลย
ก็ โอเคก็ถือว่าได้สนุกรูปแบบใหม่นะครับซ่อมรถนอกสถานที่ในป่าคุกฝุ่นมั่ง
เออ คราวหน้าคุยกับเมียให้ดีๆนะ
ดูนะโอเคครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Chuchat Crazy Car ด้วยครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำต่อไป
คลิปหน้าจะไปป่าไหนอีก
อ่ะคลิปหน้าเดี๋ยว
ป่าเหนือไม่เอาแล้วนะ
ไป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 แล้วป่าเหนือดูครับตอนนี้รถทีมงานจอดกันเต็มหมดเลย
นี่ครับ
โอเคไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย